เดี๋ยวเราไปรับของนะครับ กดไปเลย เดี๋ยวนี่แม่เดี๋ยวเราไปรับของนะครับ มาแล้วมาแล้วรถกลับกล่องเลยวะ
เฝ้าเฝ้า
เดี๋ยวไปเรารับของนะครับ ครับหมอนัทสนับสนุนนะครับ ยกไปเป็น
นะคะ
กล่องโฟมเลย
ร้านเดิมใช่ไหมคะหมดร้านเดิมนะคะ
ร้านน้องจอยปลาเผาครับ
วันนี้นะคะ แล้วที่ที่เขาสั่งแยกแยกไว้หรือเปล่าคะอ๋อแยกไว้ใช่ไหมอ่ามีเพราะว่าที่ว่าจะไปให้ทวดเนาะอ่านี่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเรายกไป
ไป
ทำไม
หอมมากเลยนะครับ
หิว
เอาโอ้ยไปแล้ว
ย่างไก่
หมดหรือยังคะ หมดแล้ว โอเค
ขอบคุณหมอนัทมากนะคะสำหรับอาหารที่ชอบเดี๋ยวเราจะร่วงจ้าอ่ะนี่นะคะ
ขอบคุณนะครับ
วันนี้ วันนี้มีเยอะมากปลาเผาไก่ย่างสารพัดนะคะ เลี้ยงเหล่ายูทูบเบอร์นะคะ ขอบคุณหมอนัทนะคะ มีน้ำ
ว่างโต๊ะกันเลยครับว่างข้างล่างกันเลยครับ มันเพิ่งเต็มแล้ว
มีน้ำมีทุกอย่างนะคะ ไก่ย่างนี่เป็นไก่บ้านนะคะงวดนี้หมอนัทสั่งไก่บ้าน ขอบคุณนะคะ หมอนัทและที่นันทนาการจากหมอนัทเลี้ยงช่างใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เต็มโต๊ะเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะลาบก้อยทุกอย่างค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
โหเยอะมากเลย
ที่เพิ่นอ่ะค่ะที่เพิ่นแบ่งไว้ได้สาขาถุงแยกนะ
เขียนไว้แล้วครับ
อ๋ออ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เต้จัดการเลยพี่
ไม่อันอันนี้เอาไปให้ทวด
เยอะมากเลยนะครับ
แบ่งใช่ค่ะ
ไหนทวดเค็มเหรอ
มีแค่อ่ะมีแค่นี้
ขอบคุณหมอนัทนะครับ ที่สนับสนุนข้าวเที่ยงวันนี้
เบอร์เบอร์เบอร์ชีว่าวนี่ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะสำหรับอันน่ะของอยู่ของกินมื้อนี้นะคะหมอนัทมีทั้ง
อ่า
ไม่ต้องตกใจ
ตกใจปลาเผาไก่ย่างนะคะ เป็นไก่บ้านนะคะ ที่เลี้ยงช่าง เลี้ยงช่างทำบ้านบ้านลุงพลนะคะ ขอบคุณหมอนัทมาก ๆค่ะ
เมียช่างอดกินใช่ไหมคะ
ช่างค่ะมาให้ช่างค่ะ
เมียช่างอด
อะเมียช่างนี่ไม่
ทำไมช่างเมียช่างไม่ได้ครับ เมียช่างไม่ได้
เมียช่างนี่ไม่ได้ เออ คนพูดนี่แหละเฮ้ย ขอบคุณหมอนัท ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
คุณไทยคุณเฮ้ยคุณเฮ้ย
นี่นะครับ นี่นะครับ
คุณไทยคุณเฮ้ย
ก็จะมีชื่อติดมาด้วยนะครับเนาะ
ไม่ไม่ไม่เออมีมีลาบมีก้อยเด้อ
มีลาบ มีก้อย มีน้ำอัดลมนะครับ
มีลาบมีก้อย
มีน้ำตก มีไก่ย่าง
มีปลาเผา
ปลาเผา ไก่บ้านนะครับ
มีทวดเกม
เตรียมไปหมดเลยนะครับ
นะคะ
อย่างนั้นเข้มๆอ๋อ
ฮะของทวด
แป๊บนึง
เอาพี่เป้เป็นตัวแทนขอบคุณหน่อย
ขอบคุณแล้ว
ขอบแล้ว
บอก
จ้าอันนี้แหละช่างหัวมัน.